ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ แอดก็ มีเวลา วันหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้ทำงานก็มาเยี่ยมแม่นะครับ ที่จังหวัดเลย อันนี้ก็เลย มาเยี่ยมบ้านพี่สาวนะครับ บ้านแม่ก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้านพี่สาวก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ก็อยู่เขตติดต่อกันนะครับ พอดีแอดก็เลยมาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่สาวนะครับเป็นฟาร์มตั๊กแตนนะครับ บุปผาฟาร์มนะครับจำหน่ายนะครับตั๊กแตนปาตังก้านะครับ สอนและแนะนำวิธีทุกอย่างเลยนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ กล้องก็อาจจะเป็นสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีแอดลืมเอา ที่ตั้งกล้องขากล้องมานะครับ อันนี้เป็นขากล้องจำเป็นเนาะแอดจะพาไปดูนะครับว่าเป็นตั๊กแตนแบบไหน บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะว่าตั๊กแตนปาตังก้าเป็นยังไง อาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ ข้างในนี้นะครับ ผมก็จะเป็น ฟาร์มตั๊กแตน มองดีๆก็จะเป็นอยู่ลึกๆนู่นนะครับ นู่นนะครับ ตั๊กแตน เป็นแสนๆตัวเลยนะครับ เพราะว่า หลายทำไว้หลายเล้านะครับ เดี๋ยวแอดจะไปเปิดให้ดูนะครับนี่เยอะเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูว่า ให้ชัดๆนะครับ อันนี้ดูดูก่อนว่าฟาร์มมันเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับใช่หมดเลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังนะครับ เป็นทำเป็นซุ้มขึ้นมาหลายซุ้มเลยนะครับ ทำขึ้นมาหลายซุ้มนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเขากำลัง ออกออกไข่นะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชัดๆกว่านี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูข้างในนะครับแต่แอดจะเปิดให้ดู นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาจะก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ กล้องไม่ซูมเนาะอ่านี่นะครับ จะเลี้ยงไว้ในมุ้งอย่างนี้นะครับทำเป็นกล่อง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็เหมือนกับ ก็ความกว้างความใหญ่ก็ประมาณมุ้งเรานี่แหละนะครับ เมตรคูณสองเมตร แล้วก็ สามเมตรคูณห้าเมตรก็มีนะครับ อันนี้แอดเอามาฝากให้ชมเป็นคร่าวๆนะครับ
ไก่กินก่อนไปเทใส่ของ
ตรงนี้นะครับก็คือเราเก็บใส่เก็บใส่ถุงแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้ อ่า สองร้อยบาทนะครับอยู่ที่หนึ่งกิโล นะครับ ขายไข่ก็ขายนะครับ ขายไข่ก็ขายขายเป็นตัวก็ขายนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับมองชัดไหมเอ่ย นะครับตั๊กแตนปาตังก้านะครับอันนี้ก็เป็นเกษตร สมัยใหม่นะครับ อ่า กว่าจะทำได้ขนาดนี้ก็ ลองผิดลองถูกนะครับ อ๋อนี่ฟาร์มนะครับของพี่สาวนะ ทำไว้หลายฟาร์ม ก็มีทั้งตุ่นมีทั้งอ้นนะครับ ก็พี่สาวเขาทำฟาร์มไว้นี่
ผู้ใดขนาดใจใจอยู่
ตรงนี้ก็จะเป็น
นั่งไก่ไหม
ตุ่นนะครับเอออ้นนะอ้น
ยังอยากไป ฮอดจ่ายค่ารถให้เรากับมีปัญญามาเอา
อ้น สองตัวตัวใหญ่นะครับอันนี้ดูไกลๆเฉยๆนะครับตัวจริงๆตัวเขาก็ประมาณสามหรือสี่โลนะครับตัวใหญ่ พวกนี้จะจับไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่เคยเอามาออกมาเล่นตั้งแต่เด็ก ถ้าจับนี่ก็นิ้วขาดเลยทีเดียว
อย่างนี้กันเนี่ย
เยอะอยู่นะครับหลาย ตัวตรงนี้
ลูกค้ามาลูกค้าเมืองตะกะแตน
นี่นะครับ
เมื่อลูกเขา
นี่ก็กำลังหลับก็มี
ของเขาก็เลี้ยงเหมือนเขาไม่ปล่อย
ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับก็สนใจลองติดต่อมาดูนะครับ ติดต่อทางฟาร์มนี่แหละนะครับที่เบอร์โทรที่ขึ้น ตอนแรกที่แอดให้ดูเบอร์โทรนะครับ เนื้อนี้จะเป็นพ่อพันธุ์
หาเรียกก็คือทำไมนะจะเอาเขาไปยังเฮ็ดไปไหม
ครับฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะแอดก็แวะมาเยี่ยมบ้านพี่สาวนะครับมาเยี่ยมแม่แล้วเยี่ยมบ้านพี่สาวก็เลยถ่ายมาฝากนะครับผม
เจ้าของให้เราไม่เป็นบ้าน เฮ็ดระเบิด ว่าพ่อนั่นเนี่ย ไม่อยู่ ค่ะใส่ พี วี ซี สันต้องได้หยิบบัดนี้เดี๋ยวนี้มีใหม่เพิ่นตีเป๊ะๆๆเลยสำบาย สั่งให้เขาเฮ็ดใหม่มาให้แล้ว เฮ็ดแบบนี้สองอันเฮ็ด